มาแกะกล่องแป้ง Cute Press ตัวใหม่กันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆพบกับ PEMIKAZ อีกแล้วเช่นเคยนะคะ คลิปนี้หน้าเปลือยเพราะ review แป้งนี้เองค่ะ ก็มาเกริ่นหน่อยว่าก่อนหน้านี้อีฉันเป็นคนที่ชอบใช้ Cute Press มากในส่วนของรองพื้นคือบ้านสกุล Airy Matte ทั้งหมดนี่คือปังปวบนะ จนล่าสุดนางออกแป้งมาใหม่ ซึ่งเปมก็ได้มาละ เดี๋ยวจะมาพูดว่าชื่อเต็มนางมีชื่อว่าอะไรนะคะ Cute Press One Two Beautiful Airy Matte Powder Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนั่นเองค่ะ เอาตรงๆก็เป็นภาคต่อของน้อง cushion นะคะ เอาจริงละหน้าตาคล้ายกันมากนะคะเปลี่ยนไปแค่แบบในส่วนของแป้งผสมรองพื้นนี่เอง โดยคำเคลมของน้องแป้งคนนี้นะคะ ก็เป็นแป้งที่ปกปิดคุมมันกันเหงื่อกันน้ำถึง สิบสอง ชั่วโมง เป็นคำเคลมหลัก แล้วก็แป้งตัวนี้จะเบลอรูขุมขนได้ดีและทำให้รู้สึกเบาผิวมาก เขาเคลมว่างั้นแพ็กเกจเหมือน cushion เลยลูกอ่ะความแตกต่างตรงนี้เป็นแป้งช่อดีนะ คือตัวนี้มีรูระบายนะจ๊ะ อันนี้คือดีมากทำมาดี เปิดออกมาแป้งกางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะจ๊ะ เนื้อพับนี่ว่าทำได้ดีนะคะ เป็นพับที่นุ่มมากๆ พูดเลยว่ารุ่น Airy Matte ที่เป็นใช้ส่วนใหญ่เป็นใช้สี Medium Beige นะคะ ถ้าเป็น cushion จะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม รองพื้นเป็นเบอร์ ศูนย์สี่ และคราวนี้ในส่วนของแป้ง Medium Beige คือสี ศูนย์สี่ นะจ๊ะ อย่าจำผิด แล้วก็แป้งมันจะเป็นสี ศูนย์สาม Sand Beige เป็นก็อยากรู้เหมือนกันว่า Sand Beige กับ Medium Beige ในส่วนของแป้งอะใช้เบอร์อะไรดี เดี๋ยวไปมาสวอชตรงแก้มนะคะ ทุกคน Sand Beige Medium Beige Golden Beige นะคะ Golden Beige ดำแน่นอนร้านเปิดเหลืองเลย ส้มมาก แล้วก็ Sand Beige เป็นว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงใช้ Sand Beige สวยมาก แต่เป็นว่าเราจะจบที่ Medium Beige สีเดิมสีประจำของเรานะคะ ถึงแม้ว่ามันก็จะไม่ได้ตรงกับผิวเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่แค่เป็นสีที่แบบใกล้เคียงผิวเปมที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะลงสี Medium Beige ค่ะ เปมขอลง part ที่เป็นรอยสิวตรงนี้ก่อนนะ อืม กริบ ได้อยู่ใต้ตานะคะทุกคน เออได้นะ เดี๋ยวขอลงทั้งหน้าให้ดู ทุกคน first impression อย่างแรก พับกับแป้งไปกันด้วยดีมาก เนื้อแป้งดีงง แล้วก็พับตัวนี้ใช้แล้วไม่เป็นขุย สิ่งที่สองที่รู้สึกได้คือคุณ มันเบลอรูขุมขนที่ดีมาก รู้สึกเบาผิวจริงๆ คือแล้วมันปกปิดอะแล้วก็รอยตรงเห็นไหมหายหมดเลย คือแบบดี first impression นะคะ ขอลงข้างหน้า เดี๋ยวมาสรุปผลการทดลองในเรื่องแบบแต่งหน้าจะเต็มเรียบร้อย ก็มาดูใน part ของ packaging ส่วนตัวทำได้ดี แล้วก็มันเหมือน cushion มากค่ะ ตอนนี้คือหยิบผิดบ่อยมาก และสิ่งที่ดีที่สุดคือรูตรงนี้ รูระบายตรงนี้คือดี คือเป็นแป้งที่ออกมาได้ดี เข้าใจผู้บริโภคได้ดีมากๆ พัฟดีมากทุก overall package ดีมากนะคะ ในส่วนของเฉดสีค่อนข้างครอบคลุมเหมือนเดิม ห้า เฉดสีจุกๆ เปมก็ยังใช้สี medium beige เหมือนเดิมนะคะ การปกปิดแบบกริบ เรียกว่า full coverage จะรู้สึกผิวสวยๆ อยู่เห็นไหม การปกปิดคือรอยดำรอยแดงคือไปหมดแต่ใต้ตาอาจจะต้องคอนซีลเลอร์เพิ่มนิดนึง นะคะคุมมันกันเหงื่อกันน้ำเนี่ยเดี๋ยวตกดึกเดี๋ยวขอออกไปข้างนอกเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบสิบสองชั่วโมงตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะคะนะตอนนี้ก็คือเราจะมาอัปเดตสภาพหน้ากันคืออย่างแรกที่รู้สึกเลยคือการคุมมันดีมาก จนงงแต่ก็ไม่แต่ก็จะมีคราบแบบนิดนึงตรงจมูกอะไรเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเป็นใส่แว่นตรงนี้ ส่วนเรื่องการหลุดทอนระหว่างวันก็เออมันมีหลุดตรงนี้บ้างๆแหละแต่ตรงเนี้ยเออแกะสิวไม่ได้มีผลอะไรนะคะแต่ถามว่าภาพรวมโอโอแป้งตรงนี้โอเคไหมแปลว่าก็โอเคนะ ในส่วนของราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะสามารถซื้อที่ Shop Cute Press ได้ทุกสาขาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แป้งขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์ค่ะฝากกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะไว้เป็นมีคลิปอะไรเลิศๆปังๆอีกเปรมไม่พลาดจะมาอัปเดตกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แป้งขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ